สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมกำลังจะอัดพลาสติกพระองค์นี้นะครับ ก็เลยหยิบมาส่องดูนะครับ เป็นพระที่สวยมากเลยนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิม ปีพ.ศ. 2517 นะครับ 2517 นะครับเป็นพระปิดตา ของหลวงปู่ทิมนะครับ เนี่ยครับเป็นอันนี้เป็นหลังน้ำเต้านะครับ หลังน้ำเต้าฝังพลอยแดงนะครับ ฝังพลอยแดงนะครับ องค์นี้จัดว่ามีมวลสารของ พระผงกุมารพระผงพายกุมารด้วยนะครับ ตรงนี้พระองค์นี้มีเสน่ห์มากเลย มันมีเส้นเกศาที่ผมชี้ให้ดูนี่คือเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ เนี่ยมีแทงๆออกมาเนี่ย เส้นเกศาของหลวงปู่ เนี่ยครับ จัดว่า สวยหายากมีเส้นเกศามีมวลสารจัดว่า ครบเครื่องเลยครับ พระองค์นี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหลังเต่า หลังน้ำเต้ามันจะมีเส้น บังคับพิมพ์อย่างนี้นะครับเนี่ยครับถ้ากดอย่างเงี้ยมันจะมีเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหม พิจารณาง่ายนะครับ ถ้ามีเส้นบังคับพิมพ์อย่างเงี้ย ให้ฟันธงได้เลยว่าเป็นพระแท้นะครับ นะครับพิจารณาง่ายนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ดู หลังมันจะนูนๆขึ้นนะครับหลังมันจะนูนๆขึ้น อันนี้เป็น นะครับ นี่ครับก็จะมีเกศาเนี่ยผมชอบเสน่ห์ของพระองค์นี้ผมก็เลยหยิบขึ้นมาส่องดูเนี่ยมันจะมีเกศาของหลวงปู่ด้วยนะครับเนี่ยครับ มีเกศานี่ครับ เนี่ยส่องให้ดูก็ได้อ่ะนี่ตรงหัวนี่ จะมีเส้นเกศาเนี่ย สวยจริงๆกำลังอาจจะอัดพลาสติกเลยครับเนี่ยเส้นเกศา เนี่ยครับแล้วก็ลงบอลไว้ลงบอลลงบอลบอลมันจะหลุดๆล่อนๆหน่อยนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีเกศาเห็นไหมตรงพลอย มันก็มี รุ่นนี้องค์นี้ไม่ได้ลงผงตะไบชินบัญชรนะครับชินบัญชรองค์นี้ไม่มีนะครับ มันมีอยู่หลายเนื้อนะครับจะมีเนื้อสีดำด้วยเนื้อสีเทาด้วยเนื้อสีขาวด้วยองค์นี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับ เนื้อสีขาว เนื้อที่ขาว นี่ครับจำพิมพ์ดีๆครับ แล้วก็เนี่ย ตรงด้านบนเนี่ยครับจะมี เป็นเส้นขีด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 อันนี้เกิดจากบล็อกนะครับอันนี้เกิดจากบล็อกเส้นขีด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 เกิดจากบล็อกนะครับ เนี่ย ตรง หัวหลวงปู่เนี่ยในตรงหัวพิมพ์เนี่ยครับเนี่ย ตีกล้องดูอีกทีก็ได้นะครับตรงหัวเนี่ยจะเป็นเส้นขีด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  นะครับ อย่างเงี้ยแท้อย่างเงี้ยแท้ได้เลยนะครับพิจารณาง่ายนะครับอย่างเงี้ยแท้ เนี่ยครับ ปีพ.ศ. 2517 นะครับเนี่ยครับ หลังเป็นยัน5เนี่ยครับด้านหลังจะเป็นยัน5เนี่ยเรามาดูเส้นบังคับพิมพ์บ้างนี่ เนี่ยถ้าเป็นร่องๆอย่างเงี้ยบังคับพิมพ์อย่างเงี้ยพิจารณาได้เลยนะครับ ว่าแท้ นะครับเนี่ย ดูองค์ประกอบดูมวลสารแล้ว เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ยังเป็นร่องๆเลยครับเวลากด นี่ครับ สวยแล้วก็พลอยแดงพลอยจะเป็นสีประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ มวลสารแล้วก็ เส้นเกษานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไม่มีผงตะไบชินบัญชรนะครับ อันนี้น่าจะมีมวลสาร ผงพายกุมารผงพายกุมารนะครับ ผสมด้วยนะครับเวลาตอน มวลสาร ทำมวลสารขึ้นนะครับนะครับ ดู สวยมากเลยนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับผม